อุปกรณ์ในคลังสินค้าคืออะไร อุปกรณ์ในคลังสินค้า คือ สิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากในการบริหารจัดการคลังสินค้า ไม่ว่าจะในขั้นตอนการจัดเก็บสินค้า การค้นหาสินค้า หรือการกระจายสินค้า ก็จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ในการทำงาน เพื่ออำนวยความสะดวกทุ่นแรง และช่วยสนับสนุนการทำงานในคลังจัดเก็บสินค้าให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้ามีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้การทำงานในคลังสินค้านั้นสะดวกและรวดเร็ว สอง เป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับพนักงานที่ปฏิบัติงานในคลังสินค้า สาม ช่วยให้การบริหารจัดการคลังสินค้านั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ช่วยลดการใช้คน ช่วยประหยัดต้นทุนในการจ้างแรงงาน ห้า ช่วยทำให้ธุรกิจมีภาพลักษณ์ที่ดี แสดงออกถึงความพร้อมในการดำเนินธุรกิจ อุปกรณ์ในคลังสินค้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง รถโฟล์ลิฟต์ รถโฟล์ลิฟต์เป็นอุปกรณ์ในการเคลื่อนย้ายสินค้าและยกสินค้า อุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากในคลังสินค้าช่วยลดเวลาในการทำงานและเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับพนักงาน หากไม่มีรถโฟล์ลิฟต์ในคลังสินค้าการทำงานย่อมเกิดความล่าช้า และยังเกิดเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการปฏิบัติงานอีกด้วย สอง สายพานลำเลียงสินค้า สายพานลำเลียงสินค้าเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต้องใช้ในคลังสินค้าเช่นเดียวกัน หน้าที่ของมันคือเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสินค้าในคลัง เคลื่อนย้ายสินค้าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง อาจเป็นการลำเลียงสินค้าจากการผลิตไปสู่การบรรจุและจัดเก็บช่วยการทำงานสะดวกรวดเร็วมากขึ้น แถมยังช่วยลดจำนวนพนักงานลดการใช้งานได้อีกด้วย สาม สะพานพาด สะพานพาดเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมนำมาใช้ดำเนินงานภายในคลังสินค้า ช่วยให้การเคลื่อนย้ายเป็นเรื่องง่าย สะพานพาดสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง สามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ระบบสะพานพาดผลิตจากอลูมิเนียมที่แข็งแรงหรือไฟเบอร์กลาส สี่ เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักไอเทมที่สำคัญอย่างมากอุปกรณ์ในการจัดเก็บสินค้าหรือพัสดุบนชั้นวาง ก่อนนำสินค้าขึ้นบนชั้นต้องชั่งน้ำหนักก่อนเสมอรวมไปถึงการขนส่งโดยเครื่องชั่งน้ำหนักจะต้องสามารถชั่งน้ำหนักของพัสดุได้อย่างแม่นยำด้วยทำให้พนักงานสามารถจัดเก็บพัสดุขึ้นไปบนชั้นวางได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย ไม่เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการรับน้ำหนักที่มากจนเกินไปเพราะการรับน้ำหนักที่มากจนเกินไปอาจทำให้ชั้นวางถล่มลงมาได้ ห้า ชั้นวางสินค้า ชั้นวางสินค้าในคลังสินค้าเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญ มีไว้เพื่อจัดเก็บสินค้า ขาดไม่ได้เลยในคลังสินค้า เพื่อให้การจัดเก็บสินค้านั้นเป็นระเบียบ สินค้าจะถูกจัดวางไว้เป็นหมวดหมู่หรือจัดวางอย่างเป็นระบบตามความเหมาะสม การบริหารจัดการคลังสินค้าหรือการวางสินค้าในคลังสินค้าแตกต่างกันออกไป อุปกรณ์ในคลังสินค้า ต้องเลือกที่มีคุณภาพได้มาตรฐานแข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักของสินค้าได้ดี หรือเลือกประเภทให้เหมาะสมกับความต้องการใช้งาน หก พาเลทวางสินค้า พาเลทคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่วางสินค้า และปกป้องสินค้าจากน้ำหรือของเหลวต่างๆ ที่อยู่บนพื้น หากสินค้าไม่ได้ถูกวางไว้บนพาเลทไม้หรือพลาสติก ก็อาจจะทำให้สินค้าได้รับความเสียหายได้ โดยช่องว่างทั้งสี่ของพาเลทยังช่วยอำนวยความสะดวกในการขนย้ายสินค้าหรือพัสดุด้วยรถยก เจ็ด รถยกแฮนด์พาเลท สำหรับรถยกแฮนด์พาเลทเป็นเครื่องมือยกในคลังสินค้า อุปกรณ์นี้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการยกและเคลื่อนย้ายวัสดุสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง ห้า ตันเลยทีเดียวแต่ในกรณีที่เป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่ หรือต้องการเคลื่อนย้ายสินค้าที่มีน้ำหนักมากๆ ควรใช้เครื่องมือยกอุปกรณ์แบบอัตโนมัติ หรือรถโฟล์ลิฟต์เป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงแทนเพื่อความปลอดภัย แปด กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดเป็นอุปกรณ์คลังสินค้าที่มีความจำเป็นในคลังสินค้า ซึ่งจำเป็นต้องติดตั้งเพราะมันทำให้คนรู้ความเคลื่อนไหว และสามารถสอดส่องดูแลคอยระแวดระวังจากพวกมิจฉาชีพ ป้องกันไม่ให้สินค้าเกิดการสูญหายได้ รวมถึงการช่วยตรวจดูความเรียบร้อยของพนักงานในขณะปฏิบัติงานดูแลความปลอดภัยตรวจสอบอุบัติเหตุป้องกันเรื่องทุจริตการลักขโมยต่างๆ ภายในคลังสินค้าได้ เก้า ประตูม่านทางเข้าออก ประตูม่านที่ติดตั้งตรงบริเวณทางเข้าและทางออกหน้าที่ของมันก็คือช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในคลังสินค้าและยังป้องกันอากาศจากภายนอกไม่ให้เข้ามาภายในและนอกจากนั้นก็ยังช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานและป้องกันฝุ่นไอเสีย รวมถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์และแมลงต่างๆ สิบ บันได ปิดท้ายกันที่บันไดเป็นอุปกรณ์ในคลังสินค้าที่มีความสำคัญ พนักงานสามารถใช้บันไดขึ้นไปจัดวางสินค้าหรือหยิบจับสินค้าได้สะดวกสบาย อย่างไรก็ตาม การเลือกบันไดก็ควรเลือกบันไดที่มีมาตรฐาน บันไดต้องทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทานและมีน้ำหนักเบาเพื่อให้การยกเคลื่อนย้ายสะดวก ขาบันไดควรมียางกันลื่นเพื่อความปลอดภัย